เคยมีคนไทยคนหนึ่ง เดินทางไปเที่ยวประเทศเนปาล แล้วไปชื่นชมความยิ่งใหญ่ตระการตาของเทือกเขาหิมาลัย ให้คนขับรถชาวเนปาลฟัง คนไทยคนนั้นพรั่งพรูถึงความสุขจากการได้เห็นเทือกเขาที่สวยงามที่สุดในโลก และบอกว่าเขาอดอิจฉาคนเนปาลไม่ได้ ที่ได้อยู่ในประเทศที่มีธรรมชาติอันงดงามแบบนี้ ทันใดนั้นเอง คนขับรถชาวเนปาลก็ยิ้มกว้างให้เขา ก่อนจะพูดขึ้นว่า แลกกันไหมล่ะ เอาหิมาลัยไปไว้ที่ประเทศไทย แต่ขอในหลวงภูมิพลของคนไทย มาไว้ที่แผ่นดินเนปาล เพราะแม้ผมจะไม่ได้รู้อะไรมาก แต่ผมรู้ว่าถ้าได้ท่านมาอยู่ที่นี่ คนเนปาลจะอยู่ดีกินดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข ถ้าคุณอยากได้หิมาลัย ก็เอาหิมาลัยไปไว้ที่เมืองไทย แต่ขอพระมหากษัตริย์ของคนไทยมาอยู่กับเรา ผมคนหนึ่งที่ยินดีจะแลก แล้วเป็นคุณล่ะครับ จะยอมแลกไหม ถ้าไม่ยอม แล้วถึงเวลาหรือยังที่เราก็จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองและคนรอบข้างมานั่งด่าหรือดูถูกแผ่นดินที่พ่ออุตส่าห์ช่วยลงแรงปกป้องดูแลรักษา เพื่อเก็บไว้ให้เราและลูกหลาน